มันมานอนตรงนี้ได้ไงวะ อันนี้ของใครเนี่ย นี่
หนุกหนานเนี่ยนะ
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Red Dead Online เอาเป่าไปแล้ว <laughs> วันวันหนึ่งผมต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ อันดับแรกเลย มันมานอนตรงนี้ได้ไงวะ อันนี้ของใครเนี่ย <laughs> แต่ละเรื่องแต่ละวันใน Red Dead Online ภาพผมตั้งใจปรับต่ำนะครับคุณผู้ชมเพื่อ อันนี้มันยังทำไม่เสร็จอีกเหรอวะ ตั้งใจปรับต่ำเพราะว่าอยากได้ FPS สูงๆนะครับ แต่ไม่รู้มันจะสูงหรือเปล่านะ เอาไว้เล่น Red M นะ แล้วก็ สิ่งที่ เราจะปวดหัวกันในวันนี้ มันอยู่ตรงหน้าเราก็คือซาลูนนะครับ <laughs> คุณผู้ชมเห็นไฟไหมครับ อันนี้มันเป็นจริงๆมันเป็นป้ายซาลูนนะ แต่ผมตั้งใจปรับกราฟิกต่ำนะครับ นี่ <laughs> คือต้องมาเจออะไรใน Red Dead วันนี้โอ้ย เอา โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ผมชอบเจออะไรแปลกๆใน Red Dead Online นี่บ่อยมากนะครับ วันนั้นก็ไปเจอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ม้า ไปเจอม้ายักษ์นอนตายเต็มสะพานเลย ผมเหนื่อยจริงๆ เราพอจะช่วยอะไรเขาได้ไหมอ๋อ ผมมีความคิดแล้ว ผมมีความคิดแล้วทุกคน นี่ เรียกมาแล้ว เรียกมาแล้ว เอ๊ะม้าอยู่ไหนวะ อ้าว อ้าว เอาม้าผมหายไปไหนวะ คน ทุกคนครับ อ้าว ม้าผมหาย อ้าว ชิปหายแล้ว <laughs> ม้าหาย เฮ้ย มันหายไปแล้วว่ะ เออ อ้าว ยังอยู่ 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 นึกว่าหาย นึกว่าหาย ม้าเราอยู่นี่หรือเปล่า โอ้โห แค่แบบว่าจะมาดูม้า คัดซีนเปลี่ยนไปเลยทันที <laughs> เย้ม้าผม มาบายม้าเหรอ ไม่ได้บายดิ use go buy อันนี้100เหรียญ อ่าฮะ ม้าก็ไม่ขึ้น <laughs> โอ้ยคอนเทนต์วิ่งเข้าหาจริงๆวะ เกมนี้คอนเทนต์วิ่งเข้าหาจริงๆวะ ฮัลโหลเอว่าทุกคนครับเรากลับมาเริ่มกันเหมือนเดิมนะครับหน้านี้เลยอันนี้ผมปรับกราฟิก มีบางอย่างนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นภาพ medium แต่ผมขัดใจตรงนี้มากเลยทำไมมันไม่เป็น180เฮิร์ตซ์ให้ผมว่ามันไม่เป็นหน้าจอหลักหรือว่าเราต้องมาทยอยปรับหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็อันนี้ภาพบางอย่างที่ลองพิจารณาแล้วว่าเราเอามาเพิ่มอรรถรสนะครับเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเพราะตรงนี้หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่นะ นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ เห็นซาลูนชัดขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้ลุงพ่นไฟ โอ้ยโทษทีไอ้ลุงพ่นไฟก็หายไปแล้ว <laughs> กลายเป็นนักเล่นป๊อกเด้งไปแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็ม้าก็กลับมาแล้วเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ลองแล้วนะเดี๋ยวเรามีแผนนะฮะทุกคนเรามีแผนว่า จะไปที่เซนต์เดนิสในตอนกลางคืน เดี๋ยวผมขอเรียกม้าผมก่อน Hello come on man อยู่ไหนวะ อ๋อนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่เซนต์เดนิสกัน เซนต์เดนิสเนี่ยเป็นเมืองที่แบบว่าเหมือนเมืองมากที่สุดละ ไป เราไปเซนต์เดนิสกันทุกคน เกมนี้มันจะแบบว่าเอื่อยๆนิดนึงนะครับเพราะว่า map มันใหญ่แล้วมันก็ เน้นอิงสมจริงมากๆเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะ เล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเจอ NPC อะไรแบบนี้ตลอดแหละ เกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่าเน้นสมจริงสุดๆแล้วเล่นไงก็ไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่ แล้วก็อนาคตมีแผนว่าเดี๋ยวจะไป Red Dead ให้ทุกคนโอ้ยตก ดีดีดีลูก โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงเมืองเซนต์เดนิสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ชมไม่ต้องแปลกใจอะไรอยู่ข้างหลังผมนั่นก็คือหนังหมีนั่นเองพอดีระหว่างทางมาเซนต์เดนิสเนี่ย พอดีว่าม้าผมมันไปตกใจกับหมีเราก็เลยจัดการถอนหมีเอ้ยไม่ใช่ ถลกหนังหมีแล้วหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปขายกับ butcher กัน จริงผมเล่นไม่เป็นหรอกใครมี รู้อะไรก็ทิ้งไว้ได้เลยหาตังค์ได้เยอะๆ Hello Butcher I have อนังมีมาขาย for you.
Looking to shift the pelt you got there?
Yes. For โอเค for หนังหมี
Seems everyone with a rifle been hunting these of late.
ขายแม่งให้หมด แล้วก็ เขี้ยวเสือ
A lot of folk coming by with these lately.
โอ้เฮ้ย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 คน
Let me know how it looks.
เชี่ยแต่งตัวเท่ยังวะ เขาแต่งตัวอย่างเท่ เราแต่งตัวอะไรเนี่ย What's up guy? Hello. What's up? มึงปล้นกูยิงไส้แตกเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกัน bro เขาจะดักป้งเราหรือเปล่า อ๋ออันนี้ลงหมอลงหมอ ไป เดี๋ยวเราน่าจะต้องเข้าไปรักษาตัวก่อนนะครับ แล้วก็เอาไว้เป็น EP หน้าแล้วกัน ไว้เป็น EP หน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตเล่นๆกันต่อ
Keep complaining about the smallest thing without ever doing nothing about it.
Vamos de mal en peor.
เอ้ยมันนั่งไงวะ อ๋อ อ๋อไม่ใช่ <laughs> นี่ฉันทำอะไรเนี่ย แท็บ emote อ๋อ โอเค เอาเอาไว้ <laughs> อันนี้ไม่ใช่อาเธอร์นะทุกคน นี่ไม่ใช่อาเธอร์นะวันนี้
อันนี้อาหวัง
อันนี้ <laughs> อันนี้ไม่ใช่อาเธอร์นะครับ
ไอ้เหี้ย
แต่อันนี้เป็นนาวังนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับ EP หน้าเรามาอัปเดตกันนะครับ ไว้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ถ้าหากว่าอยากดู EP หน้าพี่แค่กดติดตามไว้ เดี๋ยวเราจะแจ้งเตือนเมื่อเราอัพคลิปนะครับผม วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม